สนับสนุนโดย รสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว
360องศา Go Green ช่วงนี้เป็นการพูดคุยเพื่อนำไปสู่การ Go Green นะครับ ผมอยู่กับแขกรับเชิญ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรปุรินทร์นาคสิงห์หัวหน้าภาควิชาสังคมวิทยา และมนุษยวิทยา คณะสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับ และภารกิจ Go Green วันนี้เราคุยในหัวข้อ นวัตกรรมสร้างอินฟลูเอนเซอร์วัยเก๋ายั่งยืนกับ KUVIPS2 คืออะไรครับ KUVIPS2 เนี่ย
ครับ KUVIPS2 นะครับเป็นหลักสูตรประกาศนียบัตรผู้บริหารระดับสูงนะครับด้านการสร้างคุณค่านวัตกรรมสังคม และความรับผิดชอบของสังคมอย่างยั่งยืนครับ
รุ่นที่ 2 เราสองคนไปเรียนมา
รุ่นที่ 2 ครับ ใช่ใช่
<laughs> เลยเอาเรื่องที่เราศึกษาและค้นพบเป็นนวัตกรรมสังคม ที่วันนี้ต่างจากนวัตกรรมสังคมอื่นๆ อย่างที่ผมเรียนว่าไม่เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์อะไรมากมายซับซ้อนเทคโนโลยีอะไรไม่ได้ซับซ้อน แต่เป็นเรื่องของการ
สร้างอินฟลูเอนเซอร์วัยเก๋าครับ
มันนำไปสู่ความยั่งยืนอย่างไร เชิญอาจารย์ปุรินทร์เล่าให้คุณผู้ชมทางบ้านทราบเลยครับ
ครับ ก็ต้องบอกก่อนว่าสังคมของเราทุกวันนี้นะครับก็พัฒนาไปสู่การเป็นสังคมผู้สูงอายุนะฮะซึ่งผู้สูงอายุของเราเนี่ยนะครับหลายๆคนก็อาจจะรู้สึกเหนื่อยล้าหรืออาจจะมองว่าตัวเองเป็นภาระให้กับลูกหลาน
ครับ
ทีนี้เราก็เลยคิดกันว่าเอ๊ะจะทำยังไงเนี่ยนะครับให้กลุ่มผู้สูงอายุเหล่านี้เนี่ยมีคุณค่ามีรายได้ แล้วก็ลดการเป็นภาระให้กับลูกหลานหรือครอบครัวนะฮะ
คืออันดับแรกเขาทำอยู่แล้วคือการหารายได้
ใช่ครับ
แต่อาจจะอยู่ในระบบเดิมๆซื้อมาขายไปธรรมดาอยู่ใน
ใช่ ใช่
แถวๆบ้าน แต่อันนี้เป็นนวัตกรรมที่อาจารย์ไปสร้างให้เขาเกิดพลังขึ้นมาใหม่ เข้าสู่โลกออนไลน์ว่าอย่างนั้นเถอะ
ใช่ครับ
ลงรายละเอียดหน่อยนะครับ
ครับก็เป็นการเปลี่ยนจากพื้นที่ทางกายภาพเนอะเพราะปกติเนี่ยนะครับเวลาคนจะขายของเนี่ยนะครับมักจะคิดถึงตลาด นะฮะซึ่งก็มักจะมีอยู่ประจำในที่ต่างๆนะครับแต่ทีนี้ก็ต้องเท้าความก่อนว่าเมื่อเกิดวิกฤตโควิดเกิดขึ้นเนี่ยนะครับการขายของในพื้นที่เดิมๆเนี่ยไม่สามารถทำได้ทำให้เขาสูญเสียรายได้
ครับ
ทีนี้ทางกลุ่มของเราเนี่ยนะครับก็ได้มีการคุยกันว่าเอ๊ะจะทำยังไงล่ะในเมื่อ Product หรือสินค้าเขามีแล้ว
ครับ
นะครับเราจะมีการเพิ่มช่องทางในการขายสินค้าให้เป็นที่รู้จักนะครับในวงกว้างได้อย่างไร ก็เลยกลายเป็นที่มาของอินฟลูวัยเก๋าวันนี้นะค่รับ
นี ลองไปดูภาพในรายละเอียดหน่อยนะครับ
ครับ
ทำกันยังไงครับ
ก็ ทางกลุ่มของเราเนี่ยนะครับก็คุยกันว่าเอ๊ะ เราจะทำยังไงดีนะครับด้วยการเลือกพื้นที่ก่อนเนาะนะครับการเลือกพื้นที่ก็มีความสำคัญนะครับก็โชคดีที่ได้กลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรสวนนอกเนี่ยนะครับซึ่งเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างจะมีความเข้มแข็งอยู่แล้ว
อยู่ที่ไหนครับ
นะครับอยู่ที่อำเภอบางคนทีจังหวัดสมุทรสงครามครับ
อ๋อใกล้นี้เอง
ใช่ใกล้ๆนะครับซึ่งเขาก็มี
ครับ
Product มากมายเนาะนะครับทีนี้แต่ Product ที่ได้ไปคุยกันเนี่ยนะครับกับประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนคือพี่บุภาไวยเจริญเนี่ยนะครับเขาต้องการที่จะเริ่มด้วยการนำเสนอการขายเสื้อนะครับหรือสินค้าที่ทำจากผ้ามัดย้อมก่อน
ครับ
นะครับอย่างที่ใส่อยู่นี้
ใส่อยู่เนี่ยนะอ๋อ
ใช่ครับ ด้วยการประยุกต์เอาภูมิปัญญาจากพื้นที่นะครับซึ่ง สีเนี่ยนะครับ ที่เห็นสีน้ำตาลนี้นะฮะเป็นการย้อมมาจากใบลิ้นจี่ นะครับซึ่งเป็นพืชที่ปลูกกันอย่างมากมายในอำเภอนั้น
อ่า เดี๋ยว
นะครับ
ถ้าอาจารย์ไม่บอกว่ามาจากชาวบ้านเนี่ยผมคิดว่าเป็นของห้างเลยนะเนี่ย
อ่าฮะ
อ่าอ่า
นอกจากสีจากใบลิ้นจี่แล้วเนี่ยนะครับก็มาจากใบมะม่วงด้วย
ครับ อ่ะ
นะก็จะเป็นสีลักษณะออกไปทางเหลืองค่อนข้างจะไปทางเขียว
อ่า ครับ
ก็จะมีสีหลักๆเนี่ยนะครับที่เป็นของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนี้ทำอยู่ทีนี้
อ๋อ
เมื่อคุยกันแล้วเนี่ยว่าทางกลุ่มพี่บุภาเนี่ยนะครับต้องการที่จะนำเสนอ ผลิตภัณฑ์สินค้าตัวนี้เป็นหลักก่อน
ครับ
เราก็เลยนะครับได้ หานะครับผู้ที่มีความสามารถในการถ่ายทอดนะฮะเพราะแน่นอนว่าผู้สูงอายุกับเทคโนโลยีเนี่ยนะครับบางทีก็อาจจะเป็นเรื่องไม้เบื่อไม้เบาเนอะ
อ่า
แต่ทำไงให้การสอนเนี่ยมันมีความง่ายและเข้าใจนะครับ
อ๋อก็คือว่าการที่เราจะเปิดตลาดใหม่อาจารย์เลือกการใช้ Facebook
ใช่ครับ
Live เป็นตัวที่จะหาตลาดใหม่แต่ว่าชาวบ้านคงยังไม่สามารถที่จะดำเนินการได้เองจึงต้องหาคนมาสอน
ใช่ ใช่ครับ
แค่นี้เอง
ก็ได้พันธมิตรของเราจากล็อกเล่นะครับได้เป็นครูมาสอนนะฮะแล้วรวมถึงอุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับก็ได้มาจากเครือข่ายของเราอีกเช่นเดียวกันเพื่อนร่วมเรียนจากอาจารย์วัดนะครับจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา
อ่า อ๋อ ครับ อ่า อ๋อ
นะฮะซึ่งก็ได้มีการสอนขั้นตอนต่างๆนะครับแล้วก็ให้ลองไลฟ์นะครับใน Facebook
ที่อาจารย์เล่าว่ามีพันธมิตรต่างๆเข้ามานี่มันคือ Pilot Project ใช่ไหมเราเลยต้องใช้พันธมิตรเข้ามาทั้งหาพื้นที่ทั้งอุปกรณ์ทั้งคนสอน
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
อ๋อจึงเป็นที่มาอย่างที่เราเห็นในภาพนี้
ซึ่งก็เป็น ถูกต้องครับเป็นเพื่อนร่วมเรียนใน
อ่า
KUVIPS2 ทั้งสิ้นครับ
อ่า ครับ
อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับนี่ก็จะเห็นว่า ผู้สูงอายุก็เข้ามาให้ความสนใจนะครับแล้วก็เรียนในเรื่องของการไลฟ์ในการขายของในการโพสต์ในการถ่ายรูปซึ่งก็เป็นองค์ประกอบสำคัญที่ทำให้สินค้าเนี่ยน่าสนใจ
อืม อื
นะครับ
มอ่า
เปลี่ยนสไลด์ได้เลยครับ อันนี้ก็เป็นภาพการไลฟ์สดในวันนั้นเลยหลังจากที่มีการสอนในเรื่องของภาคบรรยายไปแล้วก็ลงมือสู่การปฏิบัติจริง
อ๋อ ครับ
นะครับ
เขาบ่นว่ายากไหม
โอ้ยเขาสนุกมากเลยครับวันนั้นเฮฮากันมากเลยนะฮะ
โอ้ งั้นแสดงว่าโมเดลนี้ วัยเก๋าทั่วประเทศก็เอาไปใช้ได้ดิ
เอาไปใช้ได้เลยครับ
อ๋อ อาจารย์บอกผลลัพธ์หน่อย
ครับ
วันแรกเป็นไง
วันแรกก็ได้กระแสตอบรับดีนะครับก็มีการ
อ่า
F ของเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยเพียงแต่ว่าอาจจะต้องมีเวลาในการพัฒนาระบบหลังบ้านนะเนื่องจาก
อ่า
เพิ่งเคยลองไลฟ์ครั้งแรกก็อาจจะยังไม่คุ้นชิน
ระบบหลังบ้านคือ
ก็คือเรื่องของการพูดถึงการจดออเดอร์เลขรหัสต่างๆอะไรพวกนี้ระบบในการจัดการสินค้านะครับ
อ๋อ อ่า อ๋อ
ซึ่งหลังจากไลฟ์ไป 2-3 ครั้งแล้วเนี่ยทุกอย่างก็เป็นระบบมากขึ้น
โอ
นะครับ
้
สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่ามีการเพิ่มยอดขายมากยิ่งขึ้นแทนที่เขาจะไปขายที่ตลาดซึ่งปกติแล้วเนี่ยก็ขายที่โครงการอัมพวาชัยพัฒนานุรักษ์นะครับซึ่งอาจจะขายได้ไม่กี่วัน
อืม ครับ อา
นะแต่การไลฟ์เนี่ยเราสามารถไลฟ์ได้ทุกวัน
อ๋
นะครับ
กำลังสู้กับรุ่นปัจจุบันเลยนะ
ครับ
ที่เขากำลังแบบว่ากระแสออนไลน์มามาก
ใช่
ไม่ว่าจะเป็น Gen Z หรืออะไรต่างๆนานาแต่นี่บอกว่าวัยเก๋าก็ทำได้
วัยเก๋าก็ทำได้ ซึ่งต่อไปอาจจะมีการขยายไปแพลตฟอร์มอื่นๆนะโดยเริ่มต้นที่
โอ้ อา
Facebook ก่อนนะครับ
อ๋อ
เชิญสไลด์ถัดไปได้เลยครับ นะฮะ
อา
ก็ทำให้เกิดการสร้างรายได้ที่ยั่งยืนนะครับเพิ่มความรู้และทักษะทางดิจิทัลนะครับแล้วก็สร้างความเชื่อมโยงกับชุมชน
อืม อืม
แล้วก็พัฒนาโอกาสทางการตลาด นะครับให้กับผู้ที่บริโภคได้อย่างกว้างขวางมากยิ่งขึ้น
อืม คือ4ข้อนี้คือบทสรุปเสมือนเราทำวิจัยอะแหละถูกไหมครับวัดผลออกมาได้4ข้อนี้แต่การปฏิบัติคือภาพที่เราเห็นเมื่อสักครู่
ใช่ครับ ครับ ใช่
ที่ วัยเก๋าแค่มีคนสอนเขาก็ทำได้
ใช่ครับ
อ๋อ
และท้ายที่สุดเนี่ยนะครับสไลด์สุดท้ายเลยครับเรื่องของความยั่งยืนเนี่ยนะครับนอกจากการให้ความรู้นะครับกับผู้สูงอายุนะฮะเรายังสร้างบุคคลที่ถือว่าเป็นเหมือนกับผู้ที่มีความสามารถในการถ่ายทอดต่อไปได้อีก
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นความยั่งยืนมันอยู่ที่ตัวบุคคลที่
ครับ
นะครับสามารถที่จะถ่ายทอดให้กับผู้สูงอายุรวมถึงวิสาหกิจชุมชนอื่นๆที่อยู่บริเวณนั้นได้เข้ามาเรียนรู้แล้วก็ใช้
อา
ศูนย์วิสาหกิจชุมชนเกษตรสวนนอกนี้นะครับเป็นเหมือนกับพื้นที่ในการเรียนรู้ต่อไปครับ
อา บอกว่ามีแต่วัยเก๋าแล้ววัยปัจจุบันอะไรเขาจะไปเรียนด้วย
มีครับได้เลยครับใช่ครับ
อ๋อ ได้ด้วยอา
ต้องครับแล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีศูนย์การเรียนรู้ต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างผลิตภัณฑ์อย่างผ้ามัดย้อมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมด้วยครับ
อา อ๋อ เห็นไหมครับไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลยนะครับเป็นการที่เราใช้ เทคโนโลยีใช้แพลตฟอร์มให้เป็นแล้วมีคนไปสอนก็ทำให้ดึงศักยภาพนี้ออกมาผมอยากจะให้อาจารย์นะครับอาจารย์เอาข้อมูลทั้งหมดนี้มาให้คุณผู้ชมทางบ้านทราบอยากบอกอะไรคุณผู้ชมทางบ้านครับ
ครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับกลุ่มผู้สูงอายุเองเนี่ยนะครับทุกคนมีศักยภาพมีความสามารถในการเรียนรู้และสามารถที่จะพัฒนานะครับสังคมได้นะเพราะฉะนั้นนะครับทุกคนก็ร่วมกันมาสร้างสรรค์นะครับโอกาสดีๆให้กับตัวเองนะครับ
เห็นไหมครับไม่ใช่เรื่องยากในการสร้างนวัตกรรมสังคมเพื่อความยั่งยืนและนี่คือส่วนหนึ่งของหลักสูตรประกาศนียบัตรผู้บริหารระดับสูงด้านการสร้างคุณค่านวัตกรรมสังคมและความรับผิดชอบสังคมอย่างยั่งยืนหรือ KUVIPS ตอนนี้เขามี จะต้องการรุ่นใหม่แล้วสิ
รุ่นที่ 3 ใช่แล้วครับ
ยังไงครับอาจารย์
ตอนนี้นะครับทางหลักสูตรกำลังจะรับสมัครรุ่นที่3นะครับตั้งแต่วันนี้จนถึง31ธันวานี้ครับ
อ๋อนี่ไงภาพเรียนมา2รุ่นมีคนบันเทิงมาแล้วหมอกล้องอย่างนี้มีคุณต้นตะการอย่างนี้แล้วก็มีผมไปเรียนด้วย
ใช่ ใช่ครับ ใช่
รุ่นที่3จะเป็นใครคุณผู้ชมทางบ้านก็
นั่นสิ
คอยติดตามหลักสูตรนี้สำคัญมากสำหรับผู้บริหารเพราะว่าเป็นการสอนการคิดแบบยั่งยืน
ใช่ครับ
อย่างน้อยเราเห็นเมื่อสักครู่เป็นการดึงอินฟลูเอนเซอร์วัยเก๋าเกิดขึ้นมาไม่ได้ไปต้องสร้างอะไรที่มันยุ่งยากซับซ้อนแค่เปลี่ยน mindset
ใช่
แล้วนำ tools ที่มีอยู่ในปัจจุบันมาสร้างความยั่งยืนให้เกิดขึ้น
ครับ
ครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์นะครับที่มาร่วมรายการครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่ครับช่วงหน้ามาติดตามกันว่าข้อมูล Go Green จะนำท่านไปสู่การวางภัยรุ่งขึ้นอย่างไรกับ360องศา Go Green ครับ